สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรวิ่งบนระยะสั้นนะครับ ซึ่งสูตรวิ่งบนระยะสั้นนี้มีสถิติถูกทั้งหมด 6 งวดนะครับ โดยมีทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ดังนี้นะครับ สูตรที่ 1 นะครับ 16 ลบแสนนะครับ สูตรที่ 2 นะครับ 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ 10 ม 3 ก็คือ หลัก 10 ของเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 นะครับ ต่อไปสูตรที่ 3 นะครับ พันบวก4นะครับ โดยเราจะเริ่มกันตั้งแต่งวดวันที่ 16 เดือน 4 ปี 59 นะครับ นี่คืองวดที่ 1 นะครับ งวดที่ 1 เอาสูตรที่ 1 16 ลบแสนได้ 6 นะครับ สูตรที่ 2 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ได้ 6 นะครับ สูตรที่ 3 นะครับ เอาพันบวก4นะครับ ได้ 6 ได้ 0 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 609 นะครับ สูตรที่ 1 ถูกนะครับ สูตรที่ 2 ก็ถูกนะครับ สูตรที่ 3 ถูกนะครับ ต่อไปงวดที่ 2 นะครับ เอา 16 ลบแสนนะครับ ได้ 4 นะครับ เอา 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ได้ 4 นะครับ เอาพันบวก4นะครับ ได้ 5 นะครับ เลขที่ออก 459 นะครับ สูตรที่ 1 ถูกนะครับ สูตรที่ 2 ก็ถูก สูตรที่ 3 ก็ถูกนะครับ ต่อไปงวดที่ 3 นะครับ เอา 16 ลบแสนนะครับ คือ 16 ลบ 3 นะครับ ได้ 3 นะครับ ต่อไป สูตรที่ 2 เอา 14 ลบ 10 ม 3 เอา 14 ลบ 7 นะครับ ได้ 7 นะครับ ต่อไป พันบวก4นะครับ เอา9บวก4ครับ ได้ 3 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 737 นะครับ สูตรที่ 1 เข้านะครับ สูตรที่2เข้านะครับ ถูกนะครับ สูตรที่ 3 ก็ถูกนะครับ ต่อไป งวดที่ 4 นะครับ สูตร 1 นะครับ 16 ลบแสนนะครับ ได้ 5 นะครับ สูตร 2 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ได้ 8 นะครับ สูตร 3 พันบวก4นะครับ ได้ 5 นะครับ เลขที่ออก 825 นะครับ นะครับ สูตรที่ 1 ถูกนะครับ สูตรที่ 2 ก็ถูก สูตรที่ 3 ก็ถูกนะครับ ต่อไปงวดที่ 5 นะครับ 16 ลบ แสนนะครับ ก็ได้ 1 นะครับ ต่อไป 14 ลบ 10 ม 3 นะครับ ก็ได้ 1 นะครับ ต่อไปเอาพันบวก4นะครับ ก็ได้ 5 นะครับ เลขที่ออกคือ 816 นะครับ นะครับ ถูก 1 ถูกนะครับ นี่ก็ถูกนะครับ ส่วนสูตรที่ 3 ผิดนะครับ ไม่เข้านะครับ ต่อไป งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับงวดที่แล้วนะครับ เลขที่ให้ก็คือ เลข 6 นะครับ สูตร 1 ให้เลข 6 สูตร 2 ให้เลข 0 สูตร 3 ให้เลข 7 นะครับ เลขที่ออกก็คือ 460 นะครับ เข้าสูตรที่ 1 นะครับ กับสูตรที่ 2 นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสูตรทั้ง 3 สูตรนี้ เราจะเน้นที่สูตร สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่างวดปัจจุบันคืองวดวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 59 นะครับ เลขที่ได้คืออะไรนะครับ นะครับ สูตรที่ 1 ได้ดังนี้ครับ เอา 16 ลบ 0นะครับ ก็ได้ 6 นะครับ ต่อไปเอา 14 ลบ 0 เหมือนกันนะครับ ก็ได้ 4 นะครับ ต่อไปพันบวก 4 นะครับ ก็คือเอา2บวก 4 นะครับหลักพันคือเลข 2 ก็ได้ 6 นะครับ ดังนั้นจะสรุปได้ว่าเลขเด่นของงวดวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 59 นะครับ เลขเด่นที่ได้ก็คือเลข 6 กับเลข 4 นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 นะครับ เลขเด่นมาชนกันนะครับ เด่น 6 นะครับ ชนกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe หรือว่ากดไลค์กดแชร์ หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับตรงคำอธิบายนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดี สวัสดีครับ